ไป สูตรนี้รับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มา โอ้โห ของแท้ เป็นยังไงล่ะเพื่อนๆ ดู เอาละเดี๋ยวมาตีบวกซอนกันเลยอ่ะมา อันนี้ก็น่าจะติดง่ายๆเลย เดี๋ยว ต่อไปก็เม็ดม่วงนะ มันจะห้าสิบห้าสิบ ไป ลุ้นกัน อื้อหือ ตัวแรกก็พลาดเลยครับ มา ตัวนี้ก็ต้องแบบมาละ เออ มันต้องอย่างนี้สิ มา นี่เดี๋ยวเราใช้สูตร สูตร เดี๋ยวเราไปตีบวกตัวอื่นกันครับ นี่เขาเรียกว่าสูตรดูเตี๋ยวนะ ไปไปไปแบบเร็วๆเลย มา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  เอาครับ เดี๋ยวผมจะกดหลอกมันนะ ประมาณ สี่ห้า ครั้งแล้วกดนี่ครับ ไป สูตรนี้รับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มา โอ้โห ของแท้ เป็นยังไงล่ะเพื่อนๆ ดู เอาละครับ ก็หลังจากที่ตีบวกกับเทนไปยี่สิบห้านะ มีเพื่อนๆถามมาว่ารับที่ไหนซอนตัวนี้ ก่อนหน้านี้ผมลงคลิปเป็นคลิปสั้นนะ ผมยังไม่ได้ลงคลิปเต็ม นี่ครับ เพื่อนๆต้องมาตรงนี้ครับ หน้าแรกของตัวเกมนะ เสร็จปุ๊บเพื่อนๆเลื่อนไปหานี่ครับ ศูนย์ฟุตบอล กดเข้าไปเลย เสร็จแล้วก็ จะเจอหน้าต่าง นี่ครับ กดรับไปเลยครับ ฟรีๆ ผมว่า ยังลังเลอยู่นะว่าจะเล่นได้ไม่เล่นได้ แต่ก็มา ผมว่า พลังแม่งโคตรดีเลยอะดูดิ ผมที่ โอ้ย เมาเมาช็อกโกแลต <laughs> หยอกหยอกเอาใหม่ พลังที่ผม train อะผม train ยี่สิบห้า แล้วก็อัพเป็นสายฟ้านะ จะได้ลอมดอยเตอร์มา มันได้การเร่งความเร็วกับปฏิกิริยาแล้วก็ความว่องไวมาสิบห้า แล้วก็บวกกับความเร่งการหม่งการทำประตูบวกมาอย่างละสิบนะ ค่าพลังก็ประมาณนี้เลย ฝีเท้า หนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะ การยิง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ส่งบอล หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตั้งรับนี่แย่หน่อย ห้าสิบสี่ อาจจะเป็นตัวคอยเล่นเกมลุกซะมากกว่า สภาพร่างกาย เก้าสิบหก ก็ถือว่า ก็ ก็ซอนก็ถือว่า รูปร่างก็ไม่ได้เล็กก็ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าเทียบกับตัวสัดส่วนอย่างเงี้ย แต่ถ้าบางแล้วค่าพลังตรงสภาพร่างกายน้อยมันจะล้มง่าย โดนเขาเบียดทีก็ไม่ไหวอย่างเงี้ย เพราะว่ากองหลังหรือแบ็คเขามันตัวใหญ่กว่าเราเยอะ ค่าพลังก็ตามนี้เลยนะ ดูดีเลย ดูเส้นโค้งนี่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด น่าจะปั่นแบบมุมแบบ บักบักได้อยู่ เดี๋ยวลองไปเล่นกัน ส่วน พลังแฝงก็จะมีท่า skill ก็จะเป็นรูเล็ตนะ กดติดตัวมาเลย ยิงปั่นโค้งยิงประตูจากที่ไกลมีแค่สองอย่างเองอะมันน้อยมาก